อยู่หนึ่งคดีเนาะสำหรับพรรคประชาชน ซึ่งต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เป็นพรรคก้าวไกลมีการเข้าชื่อกันนะครับ สี่สิบสี่ สส ในการเสนอชื่อเพื่อแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เสนอเข้าสภาแต่ไม่ได้เข้านะ โดนปัดตุ๊บไปก่อนยังไม่ได้ทันเข้าไปนะ ซึ่งเรื่องทั้งหมดนะครับอยู่ที่ปปชไปที่เรียบร้อยลุ้นนะครับว่าในช่วงของเดือนมกราคมเนี่ยใครจะโดนบ้างอ่าหรือจะรอดหมดหรือจะโดนบ้างหรืออะไรยังไง ซึ่งอาจจะไม่ได้มีโดนทั้ง สี่สิบสี่ คนนะครับ เพราะเขาสืบพฤติกรรมเป็นรายบุคคล แล้วก็มีการดูพฤติกรรมทั้งในสภานอกสภาประกอบการตัดสินใจนะครับของการส่งต่อเพื่อดำเนินนะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าไอการตัดสินของปปชนะครับในเรื่องของจริยธรรมเนี่ยคือมันแรงมากมันคือการการเป็นโทษที่ ตลอดชีวิตนะเธอห้ามลงเล่นการเมืองห้ามอะไรอย่างนี้ต่างๆไปเลยก็คือ เกลแต่ที่น่าจับตามองก็คือหนึ่งในสี่สิบสี่นะครับนั่นก็คือหัวหน้าเท้งนะคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะก็คืออยู่ใน สี่สิบสี่ รายชื่อดังกล่าวก็ต้องมาลุ้นต่อไปว่าตกลงแล้วคุณเท้งยังจะเป็นหัวหน้าพรรคอยู่หรือไม่อะไรอย่างไรจะรอดจาก คดีดังกล่าวหรือเปล่า มันจะมีอยู่หนึ่งคดีเนาะสำหรับพรรคประชาชน ซึ่งต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เป็นพรรคก้าวไกลมีการเข้าชื่อกันนะครับ สี่สิบสี่ สส ในการเสนอชื่อเพื่อแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เสนอเข้าสภาแต่ไม่ได้เข้านะ โดนปัดตุ๊บไปก่อนยังไม่ได้ทันเข้าไปนะ ซึ่ง เรื่องทั้งหมดนะครับอยู่ที่ปปชไปที่เรียบร้อยลุ้นนะครับว่าในช่วงของเดือนมกราคมเนี่ยใครจะโดนบ้างอ่าหรือจะรอดหมดหรือจะโดนบ้างหรืออะไรยังไง ซึ่งอาจจะไม่ได้มีโดนทั้ง สี่สิบสี่ คนนะครับ เพราะเขาสืบพฤติกรรมเป็นรายบุคคล แล้วก็มีการดูพฤติกรรมทั้งในสภานอกสภาประกอบการตัดสินใจนะครับของการส่งต่อเพื่อดำเนินนะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าไอการตัดสินของปปชนะครับในเรื่องของจริยธรรมเนี่ยคือมันแรงมากมันคือการการเป็นโทษที่ ตลอดชีวิตนะเธอห้ามลงเล่นการเมืองห้ามอะไรอย่างนี้ต่างๆไปเลยก็คือ เกลแต่ที่น่าจับตามองก็คือหนึ่งในสี่สิบสี่นะครับนั่นก็คือหัวหน้าเท้งนะคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะก็คืออยู่ใน สี่สิบสี่ รายชื่อดังกล่าวก็ต้องมาลุ้นต่อไปว่าตกลงแล้วคุณเท้งยังจะเป็นหัวหน้าพรรคอยู่หรือไม่อะไรอย่างไรจะรอดจาก คดีดังกล่าวหรือเปล่า มันจะมีอยู่หนึ่งคดีเนาะสำหรับพรรคประชาชน ซึ่งต้องย้อนกลับไปตั้งแต่เป็นพรรคก้าวไกลมีการเข้าชื่อกันนะครับ สี่สิบสี่ สส ในการเสนอชื่อเพื่อแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เสนอเข้าสภาแต่ไม่ได้เข้านะ โดนปัดตุ๊บไปก่อนยังไม่ได้ทันเข้าไปนะ ซึ่ง เรื่องทั้งหมดนะครับอยู่ที่ปปชไปที่เรียบร้อยลุ้นนะครับว่าในช่วงของเดือนมกราคมเนี่ยใครจะโดนบ้างอ่าหรือจะรอดหมดหรือจะโดนบ้างหรืออะไรยังไง ซึ่งอาจจะไม่ได้มีโดนทั้ง สี่สิบสี่ คนนะครับ เพราะเขาสืบพฤติกรรมเป็นรายบุคคล แล้วก็มีการดูพฤติกรรมทั้งในสภานอกสภาประกอบการตัดสินใจนะครับของการส่งต่อเพื่อดำเนินนะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าไอการตัดสินของปปชนะครับในเรื่องของจริยธรรมเนี่ยคือมันแรงมากมันคือการการเป็นโทษที่ ตลอดชีวิตนะเธอห้ามลงเล่นการเมืองห้ามอะไรอย่างนี้ต่างๆไปเลยก็คือ เกลแต่ที่น่าจับตามองก็คือหนึ่งในสี่สิบสี่นะครับนั่นก็คือหัวหน้าเท้งนะคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะก็คืออยู่ในสี่สิบสี่รายชื่อดังกล่าวก็ต้องมาลุ้นต่อไปว่าตกลงแล้วคุณเท้งยังจะเป็นหัวหน้าพรรคอยู่หรือไม่อะไรอย่างไรจะรอดจาก คดีดังกล่าวหรือเปล่า